สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับมิวแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมากินซั่วขนมจีนนะเนี่ยเห็นไหม ใส่ปลาทูด้วยนะคะ แล้วก็มีถั่วเนาะไม่มีต้นหอมนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ นี่ หอมมากหอมปลาร้านะคะ แล้วก็มีนี่ พริกหยวกนะคะ แล้วก็ แตงกวาแล้วก็กะหล่ำดาวนะคะ จะลองกินแบบสดๆนะว่ามันจะอร่อยไหมเนี่ยไม่เคยกินนะคะ เพิ่งกินครั้งแรกมีแอบชิมไปแล้วนิดนึงนะ มันเหมือนกระถินนะเนาะก็เลยเออน่าจะอร่อยดีนะคะ ก็ถ้าน้องๆเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเข้ามาดูมันก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะมาค่ะ มากินกันเลยดีกว่า มีแคบหมูด้วยแหละ กระดูก นี่นี่นี่โมเดิร์มโฮพังคเนียนมเวง นมเวง นมเวงภาษาเขมรแปลว่าขนมจีนอะ แคบหมู เกือบหมดแล้ว กล้องไม่โฟกัส วันนี้วันศุกร์นะไม่ได้ไปเรียนเพราะว่าเขาปิดนะ ปิดเรียนแต่สั่งการบ้านเยอะนะ การบ้านเยอะทุกวันอ่ะ เดี๋ยวกินกะหล่ำดาว กลิ่นคล้ายๆกระถินเนาะ เผ็ด ซื้อมาหนึ่งยูโรก็ประมาณ สามสิบกว่าบาทอะ พ่อหมิวไม่สบายใช่ไหมปวดท้อง ปวดสามวันแล้วนะคะไม่ยอมไปหาหมอคิดดูหมิวเพิ่งรู้วันนี้นะ น้าส่งข้อความมาบอกว่า เนี่ยพ่อปวดท้องหนักมากเลยไม่ยอมไปหาหมอทนจนบอกว่าเราให้เป็นหนักๆก่อนแล้วค่อยไปหมิวก็เลยโทรไปหาแม่ว่าทำไมไม่พาพ่อไปหาหมอปวดท้องแกบอกว่าแกไม่ไป แกจะรอให้แกปวดหนักๆแล้วค่อยไปอะไรเงี้ยนะคะแล้วเขาไปแล้วพ่อไปหาที่อนามัยอ่ะเขาบอกว่าอาจจะเป็นไส้ติ่งอะไรเงี้ยนะคะมิวก็เลยเพิ่งรู้วันนี้นะว่าพ่อแกปวดท้องเนาะ ก็เลย รีบบอกว่ารีบไปนะไส้ติ่งงั้นเดี๋ยวแตกนะอะไรเงี้ยไม่ยอมไปเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวจะโทรไปอีกบอกว่าจะไปวันนี้ ตอนเย็นอ่ะ บอกว่าจะรอให้มันปวดมากๆถ้าปวดมากๆก็แตกแล้วก็อะไรเงี้ยเนาะ ก็บ่นบ่นบ่นไปกับแกอ่ะ บอกว่ากลัวหมดเงินเยอะอะไรเงี้ยโอ้ย ยังจะคิดเรื่องเงินขี้เหนียวเรื่องเงินอีกเนาะ ก็พูดบอกแกไปไม่ต้องคิดมากหรอกอะไรเงี้ย แกเป็นคนแบบนี้แหละพ่ออ่ะแก เหมือนถ้าไม่ป่วยหนักก็ไม่ไปอ่ะ ปวด เหมือนแบบเขาเรียกอะไร หมออนามัยบอกว่าอาจกลัวเป็นไส้ติ่งอะไรเงี้ยรีบไปหา รีบไปโรงพยาบาล แกก็รอ บอกว่าจะไปทำอะไรนะเหมือนไสยศาสตร์บ้านเราเขาเรียกโบนอะ ภาษาไทยไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือน เอาข้าวไปให้ยายแก่ๆนะดูให้ว่าเออเป็นอะไรปวดท้องอะไรเงี้ยนะ คือเขาเขาเชื่อแบบนั้นนะคะมิวบอกว่าเฮ้ย ถ้ารอแบบนั้นก็ไม่ไหวพอดีอ่ะ ก็เลยแบบรีบไปหาหมอไปอะไรเงี้ยกลัวแบบเป็นหนักนะคะ บอกว่าจะรอวันเสาร์นะเฮ้ยไม่ต้องรอหรอกไปวันนี้แหละ เวลาไม่สบายอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ไม่ค่อยอยากไปหานะไม่อยากไปไม่ค่อยอยากไปหาหมอ ก็พูดบอกแกโทรไปเนาะกล่อมอ่ะบอกว่าเออไปเดี๋ยวเป็นอะไรมาลูกหลานจะอยู่ยังไงอะไรเงี้ยนะ ตอนเดือนที่แล้วก่อนหน้านู้นกระเป๋าเป็นฝีนะตรงตูดเนาะ ไม่กล้าไปหาหมออายอายหมอนะคะ เฮ้ยจะรอให้มันเป็นหนักหรือยังไงทำไมไม่ไปอะไรเงี้ยก็บ่นบอกแก แกเป็นห่วงวัวห่วงไก่ห่วงอะไรเงี้ย บอกโอ๊ยไม่ต้องห่วงหรอกห่วงตัวเองก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็พูดบอกแกไปนะ อันนี้ยอมยอมไปหาแล้วนะบอกว่าวันนี้จะไปจะพาแม่ไปรอแม่พาไปนะคะ ให้ไปคนเดียวไม่ไปนะ แกไม่คิดว่าเราจะเป็นห่วงเนาะเราอยู่ไกลอะไรเงี้ย เราอยู่ไกลเราเป็นห่วงเนาะเออกลัว โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เดี๋ยวตอนเย็นๆจะโทรไปอีกนะว่าได้ไปไหม เมื่อเช้าแทบไม่ได้นอนเลย ดีนะวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนะก็เลย ตื่นมาอ่านข้อความตอนแปดโมงน้าส่งข้อความมาเอ้ยพ่อปวดท้อง แล้วแกก็ไม่ยอมไปหาหมอเดิน ทนอะทนเดินไปเดินมาแล้วไม่ยอมไปหาหมอกลัวเป็นไส้ติ่งอะไรเงี้ยเนาะแล้วกลัวมันแตกนะคะมิวคิดไปไกลมากเลยอะ ให้ไปหาหมอให้แกก็ไปหาอนามัย ไปหาอนามัยอนามัยเขียนใบบอกว่าให้ไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลกระสัง กลัวเป็นไส้ติ่งนะเพราะว่าปวดมาหลายวันแล้ว เมื่อวานก็โทรหาแม่นะ แม่ก็ไม่ได้บอกเรื่อง พ่อปวดท้องนะ นี่ท่านน้าน้าไม่ส่งข้อความมาบอกก็ไม่รู้นะว่าว่าพ่อปวดท้อง มาหลายวันแล้ว วันนี้กินไปพูดไปนะคะ กลัวแกเป็นไส้ติ่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบเป็นร้ายแรงอ่ะอยากให้แกไปเช็คไปอะไรอย่างเงี้ยนะ เผ็ด อืม อ๋อ กากหมู น้ำพริกกากหมูนะเนี่ย กรอบมาก เห็นไหม ใส่แค่สองก้อนเองนะขนมจีนอ่ะ สงสัยจะกินไม่หมด แตงกวาก็ด้วย อิ่มนะ มีอิ่ม มีอิ่มได้ไงดูดิ เต็มเลยนะคะ กินทุเรียนเนาะ แฟนมิวเลิกงานบ่ายสองอะตอนนี้บ่ายโมงอะ ผัดกะเพราให้กิน กะเพราไก่เมื่อวานอะ ตอนเย็นอะ แล้วให้กินวันนี้ด้วย สี่โมงก็จะไปออกกำลังกายอะ อิ่มมากๆ เดี๋ยวจะสู้ให้หมด อร่อยมากเลย อันนี้ถ้าแฟนหมิวเจอเขาให้แบ่งกินสองเวลาแล้วเนี่ย เกลี้ยง หมดแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่หมิวก็ต้องไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ถ้าน้องๆเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ปุ่มสีแดงข้างล่างนะจ๊ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย